สวัสดีค่ะ โบพักพิงเพนดิสละ ป.โท เทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษารุ่น สิบสาม ปี ห้าสี่ ค่ะ วันนี้โบจะมาแนะนำให้รู้จักเพื่อนๆ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะตามเข้าไปรู้จักเพื่อนๆใน Facebook กันนะคะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นกลุ่มของป.โท เทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา ห้าสี่ นะคะ เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มที่เราไว้ใช้ติดต่อสื่อสารกัน เราไปดู member สมาชิกเพื่อนในห้องกันดีกว่าค่ะ วันนี้ที่จะแนะนำนะคะ เพื่อนคนนี้นะคะ ใช้นามแฝงว่าเด็ดดวงชื่นใจค่ะ อันนี้เป็นนามแฝงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสไลด์แนะนำตัวจริง เสียงจริง ชื่อจริงของเขากันเลยดีกว่าค่ะ
ออกมาได้แล้วและพวกยังโสดและพวกที่เพิ่งโดนทิ้งออกมาได้แล้วพวกที่ไม่เคยมีใครรักจริงออกมาได้แล้วที่ไม่อยากจะนอนบนคานไม่อยากห้องคาหิ้งออกมาได้แล้วพวกที่มีแฟนก็เหมือนไม่มีออกมาได้แล้วพวกที่วันวันๆเอาแต่กดบีบีออกมาได้แล้วพวกที่เชื่อว่าจะเจอความรักในวันนี้ ลองออกมาพบกัน ลองออกมาคบกัน